วันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผม 1 คันนะครับ เป็น Isuzu D-Max 1.9 Blue Power นะครับ คันนี้โฉม 2020 นะครับผมก็เป็นกระแสนะครับผมเป็นรถที่มีกระแสแล้วก็ยอดนิยมนะครับผมเพราะว่าเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคุณลูกค้าที่หารถใช้งานแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมพอได้เป็นเครื่องยนต์บล็อก 1.9 นะครับอ่ะคันนี้นะครับรถปี 2020 ก็จะเป็นพวกไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็นกระจังหน้าโครเมียมอะไรพวกนี้นะครับก็คือได้ เขาเรียกว่าได้เป็นเกรด Z ด้วยนะครับ ตั้งแต่ LDA ไปจนถึง ZZP อะไรพวกนี้นะครับข้างนอกนี่เหมือนกันหมดเลย อาจจะผิดกันพวกเสาอากาศอะไรพวกนี้แต่ว่าข้างนอกเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดราคาให้เลยนะครับ ปกติแล้วนะครับผมเราจัดจำหน่ายกันอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับย้ำนะครับว่าเป็นเกรด Z นะครับผมเราขายกันอยู่ที่ 79,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับผมเรามาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับลดไปเลยทันที เหลือเพียงแค่ 679,000 บาทนะครับ 679,000 บาท ไม่มีบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ จบได้ในราคานี้เลย ส่วนคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับ มีส่วนลดเพิ่มเติมจาก 679,000 บาทให้อีก 20,000 บาทนะครับผมพร้อมฟรีค่างวดล่วงหน้าให้อีก 1 งวดภายในเดือนกันยายนศกนี้นะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องสีนะครับผมสีเนี่ยจะได้เป็นสีเดิมทั้งคันเลยนะครับ โดยรวมก็คือจะเป็นสีขาวมุกนะครับผมรุ่นใหม่ๆเนี่ยพอเป็นเกรดเขาเรียกว่าเกรด LDA เกรด Z เนี่ยก็คือจะเป็นขาวมุกทั้งหมดเลยนะครับผม มาจอกเรื่องเหลืองนิดนึงถ้าเรามองใกล้ๆนะครับมาดูที่เรื่องล้อนะครับผมเรื่องล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะครับล้อแม็กรุ่นใหม่ๆนะครับคุณลูกค้ามีราคานะจะ turn จะขายก็เช็คราคากันดีๆนิดนึง ส่วนยางนี่จะเป็นยาง 265 60 นะครับเพราะว่าแม็กก็จะได้เป็นแม็กขอบ 18 ด้วยนะครับผม ดอกล้นๆนะครับใช้งานกันยาวๆได้เลยนะครับ มาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างก็จะมีในส่วนของเรื่องไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงมุมกระจกนะครับสีด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ด้านล่างจะเป็นพลาสติกสีดำ นะครับพวกมือเปิดพวกโลโก้ต่างๆนะครับผมจะเป็นงานโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับรถตัวสูงขาดไม่ได้เลยนะครับบันไดข้างติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนกันสาดเนี่ยขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับว่าอยากติดหรือไม่อยากติดแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วถ้าบางทีติดมานะครับเขาอาจจะไปแกะทิ้งหรือบางท่านที่ ไม่เคยมีการติดเขาก็ไม่ชอบก็ชอบแบบโล่งๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราแวะดูโครงสร้างด้านนี้กันเลยนะครับอาจจะไวนิดนึงนะครับผมเพราะว่าฝนฟ้าไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ สำหรับด้านนี้นะครับเลยพวกเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับผมอยู่เหมือนเดิมนะครับ เราเน้นให้ดูโครงสร้างเป็นหลักนะครับเพื่อที่ว่าคุณลูกค้าจะได้ มั่นใจนะครับผมเวลาที่แบบมาเลือกชมกันนะครับ ก็คือเรื่องราคาเนี่ยก็ส่วนหนึ่งที่ว่าเราจัดโปรโมชั่นให้แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากได้แบบราคา เดิมเราก็จำหน่ายให้ได้นะครับอยากซื้อแบบราคาสูงๆก็ได้เลย ครับ แล้วก็เกรด Z อย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูตรงนู้นฝั่งนู้นนะครับก็เนี่ยตรงเนี้ยนะครับตรงเขาเรียกว่ามือจับด้านในนะครับที่รองที่วางแขนเรียกถูกแล้วก็คือจะเป็นงานหนังนะครับตรงนี้เป็นงานหนังเพิ่มมานะครับถ้าเป็นเกรดธรรมดาเนี่ยจะเป็นงานผ้านะครับก็คือตรงไหนเกรดไหนที่ว่าเบาะเป็นแบบไหนนะครับเขาจะให้มาแบบเดียวกับเบาะเลยนะครับผม เป็นเบาะหนัง มองด้านนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับก็คือเดี๋ยวเราไปให้ดูทางด้านนู้นนะครับ ก็คือเกรด Z กับ LDA นะครับมันจะมีข้อแตกต่างค่อนข้างเยอะนะครับผม มาดูกันต่อนะครับ สีบางๆนะครับผม เอาจริงก็ทำทรงเคาะเหมือนกันแหละครับจริงๆก็เคาะไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมีการตรวจสภาพหรือว่าถ้าคุณลูกค้าเนี่ยเห็นราคานี้แล้วเอ๊ะมันรถมันถูกไปหรือเปล่าหรืออะไรคิดว่ารถมันชนหนักมันพลิกคว่ำอะไรมานะครับหาช่างข้างนอกมาดูหรือว่าจ้างพนักงานที่ว่าในบริษัท ชั้นนำมาตรวจดูก็ได้นะครับผมเรายินดีให้ตรวจอยู่แล้วนะครับ มาดูกันต่อนะครับผมเรื่องของไฟท้ายนะครับไฟท้ายก็เดิมๆสวยๆเลยนะครับผม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับรอยบิ่น แล้วก็ กล้องถอยหลังนะครับจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ชุดเดียวกับมือเปิดนะครับ โลโก้เป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับผมเกรด Z ก็จะได้เป็นตัว Z มาถ้าตัว S SDA L LDA อะไรเนี่ยไม่มีจะไม่มีโลโก้มานะครับพอเป็นเกรด Z เนี่ยจะใส่โลโก้แล้วก็เรื่องฝาท้ายนะครับฝาท้ายเนี่ยบางทีเนี่ยใช้งานไปนะครับมันจะเป็นเกือบทุกคันเลยที่สังเกตมานะครับมันจะชอบเอียงไม่เอียงซ้ายก็เอียงขวานะครับแล้วก็เวลาเปิดปิดเนี่ย รบกวนคุณลูกค้าดูนิดนึงนะครับเหล็กตรงเนี้ย ถ้าตอนปิดนะครับเหล็กตรงเนี้ยอันนี้แนะนำนะครับผมพอดีไปเจอมาหลายคันแล้วถ้าเวลาปิดนะครับถ้าปิดไปแล้วแล้วเหล็กมันงัดนะครับรบกวนคุณลูกค้าเนี่ย ขยับไปนิดนึงเดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับถ้าเหล็กมันงัดออกมาอย่างเงี้ยนะครับรบกวนคุณลูกค้าเนี่ยกดมันเข้าไปนิดนึงหรือไม่ก็ไปตั้งฝาท้ายใหม่เพราะว่าถ้าเหล็กมันงัดปุ๊บแล้วพอเรากดเข้าไปเนี่ยไฟท้ายแตก นะครับ ไฟท้ายก็คือแตกเลยเบิกใหม่ก็หลายตังค์อยู่แต่ถ้ามีประกันประเภทหนึ่งอาจจะเคลมได้นะครับผม โอเคมาดูกันต่อนะครับแบงเลเนอร์เดิมศูนย์ isuzu เดี๋ยวแวะดูตรงนี้แล้วก็ดูข้างในกันเลยนะครับ พวกเบาะพวกอะไรก็คือเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็เกรด Z นะครับก็จะมีในส่วนของเรื่อง แอร์ด้านหลังนะครับมีแอร์ด้านหลังมาเพิ่มนะครับผมเพิ่มจาก LDA นะครับจะมีแอร์หลังมีเบาะหนังเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องแผงประตูนะครับที่ได้เป็นงานหนังเพิ่มเข้ามานะครับผมแล้วก็จะมีเดี๋ยวภายในนะครับเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดู อันนี้เป็นกุญแจนะครับได้ดอกรีโมทมา1ดอกแบบนี้นะครับ รถคันนี้ก็มีเปลี่ยนท่อจาก เจ้าของเดิมมานะครับเป็นท่อออกท้ายเครื่องยนต์ยังเดิมๆอยู่นะครับผมเพราะว่ารถเรามีรับประกันเนี่ยเราจะหารถที่แบบแต่งมาเยอะๆไม่ได้นะครับเพราะว่าเรารับประกันให้ไม่ไหวแล้วก็มีในส่วนของเรื่องระบบควบคุมความเร็วนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับผม ให้เป็นระบบ Cruise Control มาแล้วนะครับถ้าเป็น LDA เนี่ยจะมีแค่เกี่ยวกับเรื่องเสียงแล้วก็เรื่องจอเครื่องเล่นนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างเนี่ยก็คือสามารถพับไฟฟ้าได้แล้วนะครับซึ่ง LDA เนี่ยพับไฟฟ้าไม่ได้นะครับ ก็คือพับไฟฟ้าได้ปกติแล้วก็มีนี่ไอ้ปรับไฟก็คือมีอยู่แล้วนะครับ LDA ก็คือปรับได้แต่ว่าเกรด Z เนี่ยเพิ่มการเลื่อนถลายมาด้วย นี่ เดี๋ยวเปิดกุญแจเรือนไมล์ให้ดูใหม่นะครับอันนี้เป็นวัดบูธจากเจ้าของเดิมนะครับอาจจะดูเรือนไมล์กัน พอเปิดมาก็จะประมาณนี้นะครับมันก็จะดูสวยกว่านะครับยิ่งตัวยิ่งท็อปเนี่ย มันก็จะดูสวยกว่ารุ่นที่ท็อปน้อยนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 63,000 โลนะครับเลขไมล์ 60,000 กว่าโล นะครับผม แล้วก็คันนี้เข้าศูนย์แล้วนะครับคันนี้ warranty ศูนย์อยู่นะครับผมต่อไปที่เข้าที่ 73,000 ได้เลยนะครับทางเราเข้าไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เป็นจอเครื่องเล่นกล้องถอยหลังก็คือปกติโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าเรื่องคอนโซลเรื่องอะไรเนี่ยไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะครับ ร่องรอยใดๆไม่มีเลย พอดีเมื่อกี้กำลังรีวิวอยู่ฝนตกนะครับเดี๋ยวเราเปิดไฟหรี่ให้จะได้เห็นออปชันด้านในเพิ่มนะครับ เรื่องระบบแอร์เรื่องอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็หัวเกียร์นะครับเจ้าของเดิมนะครับไปเปลี่ยนมานะครับผมเป็นหัวเกียร์แต่งนะครับ เกียร์ถอยใส่ได้ปกตินะครับยกได้ปกติ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นงานหนัง นะครับมีเกียร์ใส่ของให้เรียบร้อยนะครับ ไฟหัวเก๋งใช้ได้ปกตินะครับอันนี้ก็จะมีกล้องหน้ารถติดมาให้นะครับเราก็ยกให้ไปเลยนะครับผมไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับเพราะว่าของเดิมติดมานะครับตรงนี้จะเป็นเก๊ะบนนะครับผมแล้วก็มีเก๊ะด้านล่างนะครับมีเอกสารสมุดคู่มือต่างๆนะครับ มีมาครบเลย นะครับ มีเก๊ะบนตรงนี้ นะครับผม เรื่องร่องรอยต่างๆนะครับแล้วก็กระจกสองหน้านะครับผมให้มาทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนะครับ โอเค โดยรวมก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับเรื่องภายนอกแล้วก็ภายในนะครับไม่มีช้ำไม่มีอะไรเลยนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวเราไป รับชมทางด้านเครื่องยนต์กันต่อนะครับว่าเครื่องยนต์นั้นสวยงามหรือว่ามีรอยฟกช้ำตรงไหนมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อได้เลยครับผมนะครับมาดูกันที่เครื่องยนต์กันต่อได้เลยนะครับผมเครื่องยนต์เราก็จะเน้นเป็นรถ เดิมๆนะครับแต่พวกเปลี่ยนท่อไปแล้วคือเป็นเรื่องปกติที่ว่าบางทีเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเปลี่ยนมาหรือว่า แถมศูนย์นะครับที่ว่าศูนย์แบบจัดโปรโมชั่นแถมอะไรพวกนี้นะครับตอนนี้ก็ฝนตกแรงแล้วนะครับผมอาจจะมีเสียงฝนเข้ามาในกล้องบ้างนะขออภัยด้วยนะครับ เครื่องยนต์โครงสร้างนะครับผมด้านหน้าเนี่ยเดิมๆเลยนะครับไม่มีปรับแต่งใดๆมานะครับเรื่องระบบ EGR เนี่ย ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้มีการถอดอุดอะไรก็มีแค่ตรงนี้ใส่อะแดปเตอร์ที่ว่า ต่อท่อลมของวัดบูธด้านในแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้ว ถ้าไม่ชอบใจก็ไปถอดออกนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะสภาพนะครับผมเนื่องด้วยสภาพรถนะครับอายุรถแล้วก็เลขไมล์นะครับทุกอย่างมันสัมพันธ์กันไปหมดนะครับก็ได้เดิมๆสวยๆเลยนะครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบราคาดูก่อนนะครับผมลองเช็คราคาตามเว็บไซต์ดูก่อนนะครับและยิ่งถ้าคุณลูกค้าเนี่ยที่ซื้อเงินสดนะครับรับรองว่าคุ้มสุดๆนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยมันห่างจากตอนเป็นป้ายแดงเยอะนะครับ อ่ะก็สำหรับคันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาย้ำโปรโมชั่นเรื่องราคาอีกทีหนึ่งนะครับเป็น 1.9 4 ประตู Hi-Lander นะครับผมเกรด Z นะครับราคานะครับผมปกติจัดจำหน่ายที่ 79,000 บาทนะครับและวันนี้เรามาจัดจำหน่ายกันอยู่ที่ 679,000 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะครับเหลือเพียง 679,000 บาทและคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับผมมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก 20,000 บาทนะครับผมแล้วก็ค่างวดล่วงหน้าให้อีก 1 งวดนะครับผมภายในเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะครับผมสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar นะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ